ดยอดพระคาถาเรียกเงินโดยหลวงพ่อคูณปริสุทโธที่ขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากทรัพย์สินอยู่ในมือกูจะให้มึงรวยเปิดคาถาเรียกเงินหลวงพ่อคูณวัดป่าบ้านไร่เทพเทวดาแห่งที่ราบสูงหลังจากหลวงพ่อคูณปริสุทโธท่านได้มรณภาพจากไปแล้วแต่เรื่องราวต่างๆของท่านยังเป็นที่กล่าวขานอีกมากมายหลายคนรู้จักชื่อเสียงของหลวงพ่อคูณผ่านวัตถุมงคลต่างๆและท่านยังเป็นพระที่เผยแพร่คำสอนให้ไว้อีกมากมายเป็นคำสอนที่ลึกซึ้งกินใจสะท้อนให้พวกเราทุกคนมีสติจนท่านได้ฉายาว่าเป็นปราชญ์แห่งที่ราบสูงคาถาเรียกเงินโดยหลวงพ่อคูณปริสุทโธพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติภาวนาทุกวันดีนักแลคำภาวนาที่หลวงพ่อคูณใช้เพื่อหยุดสติทำสมาธิทุกครั้งท่านบอกว่าตายแน่ตายแน่ตายแน่ไปเรื่อยๆหลวงพ่อคูณตอนบวชเรียนใหม่ๆได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแดงวัดบ้านหนองโพ ตำบลสำนักตะเคออำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาบางตำรากล่าวว่าเมื่อบรรพชาแล้วได้เล่าเรียนกับหลวงพ่อคงซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดถนนหากใหญ่ก่อนแล้วหลวงพ่อคงจึงนำไปฝากกับหลวงพ่อแดงซึ่งหลวงพ่อแดงเป็นนักปฏิบัติทางด้านคันธธุระและวิปัสสนาธุระอย่างเคร่งครัดและท่านได้พาหลวงพ่อคูณไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคงพุทธสโรโดยให้การศึกษาพระธรรมควบคู่กับการปฏิบัติพระกรรมฐานหลวงพ่อคงพุทธสโรเน้นเรื่องการมีสติระลึกรู้พิจารณาอารมณ์ต่างๆที่มากระทบและให้เกิดความรู้เท่าทันในอารมณ์นั้นๆเช่นเมื่อเกิดอารมณ์หลงท่านให้พิจารณาว่าอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นความทุกข์อนัตตาไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาสักแต่ว่าเป็นรูปเป็นนามซึ่งไม่ใช่ของเราและของเขาและท่านจึงให้แนวทางพิจารณาห้าประการคือพิจารณาว่าความเกิดเป็นเรื่องธรรมดาหาล่วงความเกิดนี้ได้พิจารณาว่าความแก่เป็นเรื่องธรรมดาหาล่วงความแก่นี้ได้พิจารณาว่าความเจ็บเป็นเรื่องธรรมดา